สวัสดีค่ะ ขอแนะนำขั้นตอนการเข้าสู่ระบบติดตามนักศึกษาเข้าสอบ NNET ของสกร.อำเภอยะรัง Education Inspection System ขั้นตอนแรก คลิกลิงก์แอป EIS Yarang NFE หลังจากนั้นให้ไปดูข้อมูลครูว่ามีประวัติที่ถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องให้ติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่เมนูหน้าหลัก และไปคลิกระดับชั้นที่เราต้องการว่ามีนักศึกษาสอบ NNET กี่คน ซึ่งจะปรากฏนักศึกษาที่สอบ NNET ของสกร.อำเภอยะรังทั้งหมด ถ้าเราต้องการทราบว่าในตำบลมีนักศึกษาทั้งหมดกี่คน ให้ไปพิมพ์ชื่อตำบล ก็จะปรากฏนักศึกษาทั้งหมดของตำบลนั้นๆ ถ้าเราต้องการที่จะรู้ว่านักศึกษาของแต่ละอาจารย์มีกี่คน ให้พิมพ์ชื่อออ่างจุด และชื่อของอาจารย์ ก็จะปรากฏรายชื่อของนักศึกษาทั้งหมด หลังจากนั้น ถ้าเราต้องการรู้ประวัติของนักศึกษา ให้ครูไปคลิกที่รายชื่อนักศึกษา ก็จะปรากฏข้อมูลนักศึกษาทั้งหมด อย่างเช่น เลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวนักเรียน ครูประจำกลุ่ม ตำบล วันเดือนปีที่สอบ ห้องที่สอบ เวลาสอบ ชื่อวิชาสอบ สนามสอบ และพิกัดสนามสอบ ส่วนห้องสอบนั้นจะมีการอัปเดตข้อมูลอีกครั้ง ฉะนั้นให้ครูที่รับผิดชอบตรวจสอบนักศึกษาของแต่ละคนให้เรียบร้อย และสามารถจะดำเนินการส่งลิงก์ข้อมูลให้กับนักศึกษาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ